ตอนนี้เขาก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูเรือ โอ้โห สองนางแบบ
ไปเข้ากล้อง ไปเข้ากล้องค่ะคุณ หนึ่ง เอาเสียสีสีน้ำเงินลง
ส่วนนี้ก็คือยอดภูเรือด้วยจ้ะ มาหอดแล้วจุดสูงสุดยอดภูเรือ สุดหนาวในสยาม ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง โอ้โห วิวสวย ท้องฟ้าสวย วิวงาม มุม สามร้อยหกสิบ องศา ผู้ใดมาหอดจุดสูงสุดยอดภูเรืออย่าลืมมานมัสการ พระด้วยนะคะ ตีข้อง ตีข้องเอาใส่กัน โอ้โห
เดินลงทางนี้
จ้ามาทำอะไรคะพี่
เรียบร้อยค่ะ มาทำบุเออมาเที่ยวค่ะ
<laughs>
เอาเอาเลิกเอาชัยนะคะ
เอาเลยจ้า
หนึ่ง สาธุ เสียงดังกังวาน
อันนี้เป็นห้อยเท้ามนุษย์นะจ๊ะ ฮิวแมนนะคะ นี่เป็นรอยเท้า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในประเทศไทย รอยเท้าช้าง รอยเท้ากระสู้ รอยเท้าสมเสร็จ รอยเท้ากระทิง รอยเท้าควาย รอยเท้าวัวแดง รอยเท้ากวาง รอยเท้าเก้ง รอยเท้าเลียงผา ถูกไหม รอยเท้าหมูป่า รอยเท้ากระเลาะ กระจง สัตว์กีบ ไปทางไหนต่อดีนะ เสือโคร่ง อันนี้ก็คือฮอยเท้าของสัตว์ต่างๆเนาะจ้าเนาะ โอ้โห อากาศดีคัก ธรรมชาติดอกไม้จากมนุษย์สร้างขึ้น สวยงาม สวน สวนอ้ายแม่เจ้า อันนี้ก็คือทางขึ้นยอดภูเรือเนาะจ้า ถ้าผู้ใดสิมาภูเรือก็ขึ้นมาโดยรถสองแถว คนละสิบบาทเท่านั้น นู่นสองแถว โอ้ หิน หินพระศิวะ ตั้งตระหง่าน ต้นสนสวยงาม โอ้ อันนี้ก็คือธรรมชาติของภูเรือ อากาศเย็น ณ อุณหภูมิที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ไม่ต้องใส่เสื้อหนาวก็ได้เด้อจ้า บ่หนาวคัก โอ้ย ระวังอันนั้น เขาถ่า <laughs> ไปก่อนละจ้าสิย่างเอาดอก บ๊ายบาย ไม่มีใครบ๊ายบายเลยเหรอ?